ตรงนี้พี่ตรงนี้
โอ้ หายเอ้ยคือจะบอกนะครับ ทุกคนก็คือพักจากการขับรถสักหน่อยเนาะคราวนี้ผมก็บอกว่าเฮ้ยทำอะไรดีบุญมีบุญมีว่าโยมไปตกปลาไหมผมว่าเฮ้ยมันคิดได้นะ
ใช่พี่
ก็คือสุดทุกวงการคือผมเนี่ยจะไม่เคยตกปลาเลย
ใช่พี่
แล้วก็ไม่แบบวงการนี้ยังไม่เคยไม่เคยเข้าเลย
ซ้อมรถจนเบื่อ
เฮ้ยนี่เลยร้านเนี่ย
ใช่พี่ร้านนี้
ถึงพอดีเลยไปลองเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวผมจะจัดให้ดูแบบ อ่า ให้บุญมีแบบว่าโชว์ skill การตกแล้วไปตกไหนเนี่ย
มีที่ไปพี่เดี๋ยวพาไป
มีที่ไปนะ เอ้ย สุดว่ะอย่างงี้มันเลยเว้ย
โอเคพี่มัน
พักผ่อนบ้างเอ้ย มีราคาเท่าไหร่บ้างเนี่ยเฮ้ยเจ็ดร้อยก็มีว่ะ
เฮ้ย
แปดร้อยผมผมอยากได้แบบเป็นคาร์บอนนะครับผมมีแบบคาร์บอนเลยครับผม เฮ้ย นี่นี่เป็นคาร์บอนเลย
นี่อะพี่
โอ้สุดเลยครับผม เฮ้ย เรามันสายคาร์บอนเลยตรงนี้ อย่างนี้มันตกปลาใหญ่ได้ประมาณไซส์ขนาดไหนครับผม
มาดู
ปลาเดี๋ยวเดี๋ยวปลาดูได้ไหมปลาดู เออ ก็ได้ งั้นเอา เฮ้ย เอาปืนยิงเลยดิ
เฮ้ย เอาปืนเลยดิพี่
โอ้คาร์บอนเลยนี่เอาเป็นปืนเลยดีกว่าเอาให้ดู
เพราะว่าอันนี้สวยกว่า
อะไรสวย
นี่มันเป็นลายสวยมากเลยเนี่ยโคตรสว้ยเลย
โอ สุดว่ะ เฮ้ย อันสามร้อยก็มีบุญมี
ได้พี่
อันนี้ปลาเล็กหรือเปล่า
เออ งั้นเอาอันอันสามร้อยพอพี่ว่ะ เองสามร้อยพอ เฮ้ย เดี๋ยวเราอันนี้
สองร้อยห้าสิบดีกว่าพี่
ไม่ ถ้าเราจะสุดทุกวงการเราต้องเอาแบบสุดๆเลยเฮ้ยอย่างนี้เลย นี่นี่เอาแบบปืนเลยนะพี่
ก็ได้ไม่ต้องใช้
อ๋อครับครับ
ถ้ายิงโดนตัวตายพี่
ตัวตัวปลาเหรอ
ตัวคนพี่
เฮ้ย มันยังไงพี่ มันมันยิงคือเฮ้ยแล้ว
เขาไม่ยิงตัวคนหรอกค่ะ
มันล็อกไงครับเนี่ย
ดันเข้าไปค่ะ
อ๋อ
กดไกอ่าปล่อย
อ๋อล็อกแล้ว
อ่า
เออ เสียวดิ
มันจะมีหลายแบบ
เอ้ยไปแล้ว
นี่ตัวนี้มันจะเป็นอ่าฟ้าลูก มันจะเป็นสองท่อน
ครับ
เราสามารถพับขึ้นได้หรือถอดออกได้
อ๋อพับ
สามารถยิงมือเดียวได้
อ๋อ อ๋อเอามือเดียวก็ได้
ใช่ ยิงปลาได้ ยิงหนูได้
เฮ้ย อย่างนี้เราซื้อยี่ดีกว่าเพราะว่าเผื่อคลิปหน้าเราไปหายิงหนูด้วย
ใช่พี่
ยิงปลาก็ได้หนูก็ได้ครับผม
เฮ้ย สุดแท้
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย อันนี้กี่บาทครับ
พันแปดร้อยบาท
พันแปดร้อยลดลดให้หน่อยครับผมมือปลาแล้วแล้วมีแบบไหนบ้างครับอันอันนี้เท่าไหร่ครับ
โอ้ตัวนี้ที่อื่นขายแพงนะสองสองสองกว่านะ
นี่ครับ
บ้านเรานี่ขายถูกสุดแล้ว
พันเจ็ด
เป็นอย่างนี้เหรอครับ
ตัวนั้นเหรอ ตัวนั้นจะเป็นแบบตัวลูกนะคะ เป็นแบบนี้นะ
อ๋อ แล้วลูกกี่ดอกครับ
อ่าหนึ่งลูกค่ะแถมแถมด้วยจุดยิง
อ๋อ มันจะดิงยิงออกไปแล้วก็ดึงกลับมาคืนอย่างนี้ได้เนี่ยอย่างเงี้ย
เจ้าของใช่
ผมยิงว่าผมยิงโดนปลานี่เละเลยนะนี่ ไม่ได้กินนะเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้มันจะมีลอกต่อเข้ามา
มันใหญ่มากเลยเนี่ย
ตัวนี้เราก็น้ำหนักมันอาจจะรับได้ไม่
โอ้ ไว้ลองดึง
โอ้
เยอะนะ อ่า มันใส่ลอกได้ด้วย
เออเอางี้แหละพี่ว่า คือเรา
ไงพี่
ให้อาหารแบบนี้โยนปุ๊บปุ๊บยิงฟากเลย เอ้ย
มันจะมันจะเป็นความรุนแรงไหม
เฮ้ย
มันแรงดิ
กลางคืนก็ไปยิงหนูไงกลางวันยิงปลากลางคืนยิงหนูไง
ก็สุด เออ เรายิงมากินไง โอ้เพราะว่าตอนนี้ก็ยังว่านะผมที่จะหากินหนูกินปลาไปเลยหรอกหมูมันแพง
ใช่พี่
แพงแพง
เออ เศรษฐกิจตัวนี้เออหากินกบกินเขียดดีกว่ากินเพื่อเศรษฐกิจนี้เนาะผมก็ต้องมาทำแบบ
ทำเขียงจิ้งจกพี่
หาทำคลิปแนวยิงหนูยิงไอ้ยิงปลายิงหนูนะเอานี่เอานี่แหละครับลดให้หน่อยนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วพี่เขาลดให้ไปโอเค
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
เอายังไม่ลดเลยครับอย่าไปยิงเขาอย่าดึงเออ
โอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่น อันตรายมาก ถ้าตัวเองกลัวมันสู้ตัวเองปรับมา
เฮ้ยอันนี้เหยื่อหรือประหลัดขีดครับเนี่ยโอ้โอ้โห
มา
แบบนี้แหละพี่
สัก
เฮ้ยมีเสียงเลยใช่ไหม
เลขสี่ก็ได้นี่นะ
ใช่พี่ มันไม่มีเสียงตรงนี้
spool มันจะ
เดี๋ยวปลาจะกินอยู่บ่มันใหญ่
ช้าลง มันจะช้าลง
เดี๋ยวเราปรึกษาเขาเราตกปลาเล็กไงตกปลาเล็ก
มันจะช้าลง
เราตกปลาเล็กนี่เราต้องใช้
เวลาเรา
แบบไหนครับ
เวลาเราตีเข้ารูแล้วเราจะสามารถตีได้ไกลขึ้นถ้าวันไหนที่เราตัวนี้ก็ได้ค่ะได้หมด
ไม่ใหญ่มากปลานิลพวกอะไรเงี้ย ครับ ได้แล้วครับ
ค่ะได้หมด
เอ้ยเฮ้ยต้องเชื่อเอ้ยเอาไหนเอา
แต่ถ้าว่าเป็นพวกปลาชะโดเนี่ยจะเป็นรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องได้ไกลกว่านี้นึกออกไหม
เอานี่แหละพี่
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
ถ้าตัวฟูมันไม่ยากหรอก
เฮ้ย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 เอาแบบมันแบบโดดได้อะโดดได้ต๊อกต๊อก
อยากให้ spool ลื่น
เอาแบบ
ต๊อกต๊อกหน่อย
กว่าสายที่เรามันวิ่งออก
มีเสียงไหมพี่
เอาแบบมีเสียงเพราะเวลาเราตีเรา
เออมีเสียงนี่เฮ้ยยิงเซียนหน่อยเฮ้ย
นี่พี่
อันนี้
ไหน
มีเสียง
อันนี้แล้ว โดดได้แล้วก็มีเสียงเราตีตีไปปุ๊บนะ
เฮ้ยนี่นี่
คือขยับ ตัวเองถ้าถ้าจังหวะยังช่วงช่วงเนี้ยยังไม่แม่นตัวเอง
เวลามันโดนน้ำมันจะ
อ๋อกี่บาทครับอันเนี้ย
เอามือตบไว้ก่อนแล้วค่อย
โอ้โหเหยื่อปลอมนี่ยัง
หมุนเข้ามันจะไม่สู้แล้วหยุดสายก่อน
ร้อยเก้าสิบห้าบาทครับทุกคน
เหยื่อตกน้ำปุ๊บเราหยุดสาย
เอาไปไหนเอาสองเอา
เนาะ
เอางี้ดีกว่า
อันนี้อันนี้เหรอครับ
มันจะไม่สู้
เอานี่ก่อนได้คู่หนึ่ง
อันนี้อันนี้กี่บาทครับ
อันนี้ร้อยหกสิบค่ะ
อืมได้คู่หนึ่งดีกว่า
เอานี่เลยพี่คุณ
มันผมดูว่าเหยื่อมันเหมือนพวกเขียดตะปาดแต่ว่า
ตะปาดมีลายพี่
อืมเขียดตะปาดปีลายอ่ะเอาเขียดตะปาดแล้ววะปลาน่าจะชอบกินเขียดตะ
เข็มขัด
อันนี้ยังก่อน
ปาดปะ
ใช่พี่
ไปอันนี้เหรอครับ โอ้เดินมานั่งไกลแล้วแม่ง
โคตรเหนื่อยเลยพี่
ไม่เห็นสระน้ำนาทีมึงหลอกกูหรือเปล่าวะเนี่ย
อยู่ไหน นี่ไงพี่เราจะไป
ไหนเห็นแต่ต้นกล้วย
ต้นกล้วยไง
ไอ้นี่หลอกกูตบมึงนะ
เอาจริงพี่
ไปเหยียบขี้ควาย
ไม่เป็นไรพี่ขี้ควาย
ไอ้
ถูกหลักกันทำไม
ไอ้ออยไอ้นี่ยังล่ะ มันตึงเอ็นอย่างงี้ล่ะยิงได้เลยไหมเนี่ย
ยิงได้เลยพี่ก็เปิดเปิดหน้ารอบ
ยังพี่ต้อง ต้องปลดลอกก่อน
ทางไหน
อย่าให้ใครลืมเปิดหน้าลอกพี่ต้องสายเต็มขา
โอ้
นี่พี่ใกล้ถึงแล้ว
แต่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะผมไม่เคยแบบมาตกปลาเลยเคยตั้งตอนเด็กๆนะที่แบบเวลาเขาเสียบเบ็ดวางไว้น่ะไว้
โอ้นั้นเสียบยามเบ็ดพี่เขาเรียก
เนี่ยแล้วไม่มีทางเข้าดีๆนี่เนี่ย
ยังไงพี่ต้องปีนไป
น้องปีนทางไหนปีนทางนี้เหรอ
ว่าทางเข้านี่
อ๋อพากูปีนมั่วชิบหายเลยเคยมาไหมนี่
แสดงว่ามาบ่อย
มาพี่
เฮ้ยยังเชือกอะไรนี่เคยไฟช็อตหรือเปล่าเลย
ไม่ใช่ดิพี่
เชือกอะไรนี่เฮ้ย
อ๋อมันเป็นเชือกมัดเฉยๆพี่
เฮ้ย ไฟช็อตดิอ้อย
ไม่ใช่พี่
เอาแตะด้วยมือแตะดู
เอาตาย
แตะดู
เป็นเอ็นมันเป็นลวดเฉยๆพี่
แตะแตะดูเอา
ขึ้นมาเลย
แตะดูไอ้ช็อตไหม
ข้ามไปแล้ว
พี่ขึ้นมาพี่
โอ้ไม่
มันต้องขึ้นอย่างนี้แหละ
พี่ว่าช็อตเหรอ
มันช็อตพี่
มาจับดูไหม
จับเลยพี่ไม่เป็น
มวยเอ้ยไอ้ตากล้องจับดู
ตายพี่
ลำคาญความมีแต่น้ำมาเคยมาจริงไหมนี่ เฮ้ยทำกับข้าวทำอะไรกินเลยเนี่ยเฮ้ยนี่นี่เฮ้ยไอ้ต้น
อืม
นี่ไอ้ตะไคร้ใช่ไหมเนี่ย
ตะไคร้ใบมะกรูด
ทางไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำไงต่อเนี่ยบุญมี
พ่อตกได้เลยพี่
ตกได้เลยนะ
ใช่พี่
เอ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเลยผมได้เหยื่อมานะครับผมเป็นเหยื่อปลอมนะครับผมเดี๋ยวให้ดูให้ออยลองดู นี่
เนี่ย
ทำเป็นไหม
เป็นพี่ เอาตัวนี้ดีกว่า
เขาเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ทุ่นลอยไปสันเพราะว่ามันเป็นเหยื่อปลอม
นี่นี่เอาตัวนี้
ทำเป็นไหมต้น
โอ้ยเอาตัวนี้
ก็ไม่ต้องอันนี้ อันนี้มันก็ลอยอยู่
ไอ้นั่นจะยิงอย่างเดียวเลยวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าหันมั่วซั่วเด้อ
โอ้ยเอาสีเขียวพี่
ได้พี่ ว่าผมเคยไป
อย่าอย่า
เออเออเออ
เคยไปยิงกับนาเบิร์ดพี่
เฮ้ยปลาปีนข้ามมานะครับผมเฮ้ยมันเขตบ้านคนหรือว่าทุ่งนาทุ่งนาใช่ไหม
ทุ่งนาพี่
อ๋อทุ่งนาไม่เป็นไรมั้ง
พี่รอต้นมะม่วงใหญ่ก่อนพี่
ข้างหน้านะ โอ้ ดู
เออมะละกอเฮ้ยเพนเอามะละกอดิของใครนี่เอามาทำกินด้วยพอดีเลยนี่
น่าจะเกิดเองตามธรรมชาติมั้งพี่
เอ้ยสุกเลย
เออ
โอ้โห
อะไรพี่
มะละกอมะละกอ
โอ้ด้วยพี่อมรถ
ไหนสุกตรงไหนพี่
เฮ้ยไม่สุกว่ะเอา
เอา
ทำกินเอาเอาคุณมีลองยิงดิมาคุณมีลองยิงก่อนมา
อืมพี่
ฮะ ไม่รู้แล้วบักมันว่า
ไม่เป็นไรพี่
มันว่าเคยมาตกอยู่
ใช่เคยมา
มันว่าเขตแถวบ้านมันเนาะเอ้ยโอ้ดูมันทำเองอะไรสนเลย
เออเออเจ็บมือพี่
เอา เอาเอาเดี๋ยวดู
ต้องจับสองคนพี่
โอ้ยอะไรพูด
ใครจับพี่
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
เอาเองเองเองกดไว้ไหมล่ะ
ไม่ลงสระ
กดไว้พี่
โอ้โห
เฮ้ยมา
โอ้โหตกตกต้นตะไคร้โอ้ยอย่าว่าเถอะ
เองเฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่ปล่อยเลย
อย่าอย่าโอเคเอาเอาลิงลิงไปอู้
เอ้ย
ดิ้นนะ เอ้ยไม่เห็นดิ้นวะเอาหมุนดิ
ไม่ได้พี่ตายห่าหมดแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวรอด้วยเอาโอ้โห ไม่เห็นได้วะ
เอาเฮ้ยพี่ออยมัดอะไรนี่
หลุดดิ เอาดีนะหลุดตรงนี้
โอ้โห โอ้ดูพี่ออยมัดว่ะ
โอ้ยโอ้ยเอ้ยมัดเดี๋ยว
เอ้ยดู
เดี๋ยวเดี๋ยวตก
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จมเลยนี่เราจับมือพี่มา
ระวังมันตกเลยไม่ได้เบาเบา
สวย
โอ้โห
เอ้ยมีอันเดียวเลยโอ้อู้เสียงไหมเฮ้ย เฮ้ย ขาดเอ้า ก็เปิดแล้วดิ
พี่เปิดตรงไหนพี่ปิดหน้าหลอก
นี่
ไม่เปิด
เปิด
เอ้า
แสดงว่ามัดไม่แน่นหรือเปล่าพี่
โอ้ ขาด แม่งเอ้ยแล้วกูเสียได้ยิ่งทีเดียวเนี่ยนะ โอ้โห
แต่ปัญหาใหญ่ฟิชชิ่งเนาะ
แม่งเอ้ยเบิ่งขาดพี่น้องไอ้ห่าเอ้ยแล้วกูจิไอ้ใครซื้อปืนนี้ติดต่อผมมาเลยผมขายเลย ซื้อมาเท่าไหร่วะสองพันพันแปดอืมขายพันห้ารวมส่งเอาขาดทุนสามร้อยได้ถ่ายคลิปคลิปเดียวเอาโอ้มาเอาว่าใครสนใจปืนนี้นะครับผมโอ้โหดูเลือดแตกเฮ้ยเลือดแตกอู้นี่อู้แตกเลยวะนี่เอ้ยเอาไงวะ
บอกว่าให้จับก่อนเตะ
ดูครับมันยังเคลียร์กันไม่รู้เรื่องเลย โอ้แล้วแล้วแล้วงี้พี่ต้องไปซื้อลูกดอกอีกใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแล้วคิวเธอน้องคลิปกูนี่เอาเอาตกเอาก็ได้เอาให้มันได้สักเฮ้ยปั๊บเอาละว่าถ้าอันนี้ขาดอีกทีหนึ่งนี่ก็จบเลยเมนูปลากู
อ้าว
เอาทำไม
โอ้ใครมาเล่นล่ออยู่เนี่ย
เอาอีกละ
โอ
ก็มีแต่พี่ออยจับคนเดียวเด็
้ ไม่มีใครทำเลย อันนั้นน่ะ
คนอื่นอะ
มายุ่งอยู่ฝั่งนี้เลย
จับคนเดียว อะไรอีก
เดี๋ยวปล่อยก่อน
เอาเอางี้ผมซื้ออันนี้มาเด้อ ก็ใครสนใจผมขายต่อเลยเด้อเอาเป็นว่าคนที่คอมเมนต์หนึ่งคนที่เม้นต์หนึ่งแล้วกันใช่ไหม
ใช่พี่
เอางี้คนที่เม้นต์หนึ่งเดี๋ยวผมให้
เม้นเม้นที่สิบพี่เม้นที่สิบเอา
เม้นต์ที่อะไร เอางี้เอาเม้นต์ที่หนึ่งกับเม้นต์ที่อะไร
เม้นที่หนึ่งกับเม้นที่สิบ
เอางี้คนที่เม้นต์แรกก็จะได้หนึ่งกับคนที่เม้นต์สุดท้าย ผมก็จะให้ผู้ใดนะบอด
ให้ปืนเลย
เดี๋ยว
อ่ะ
ใครที่เม้นต์สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมให้ปืนเลย
อืม
อืมใครเป็น
ไม่ได้พี่
ไอ้เม้นต์เม้นต์แรกก็ได้
มันมันเม้นมาเรื่อยๆดิ
ก็เอาเราก็เลือกเม้นต์สุดท้ายดิ
อ๋อ
มันต้องมีสุดท้าย
โอเคพี่
อืมเดี๋ยววันไหนวันเราจะแจกแล้วเรามาดูใครที่เม้นต์สุดท้ายเดี๋ยวผมให้ปืนนั่นเลย อ่าเม้นต์แรกผมให้เบ็ด
อืม
อ่าแล้วเม้นต์ที่อะไรอีก
แล้วก็เม้นที่ยี่สิบโอ้เม้นที่เม้นที่ร้อยพี่เม้นที่ร้อย
เม้นต์ที่
หนึ่งร้อย
หนึ่งกับเม้นต์ที่หนึ่งร้อยอ่า ผมจะให้
เบ็ด
เบ็ด
อืม
ส่วนเม้นต์สุดท้ายเดี๋ยวผมให้ปืนไปเลยอ่า
ให้ปืนแถมหนะยางด้วย แถมยางด้วย
แต่ว่าไอ้เหล็กไปหาเอาเอง
ใช่เหล็กเอาไปหาเอง
ไม่ ถ้าอยากเอางี้เดี๋ยวผมงี้ว่ะเดี๋ยวผมหาเหล็กให้ ไปผมนี่ช่วย ไป
บุ้ม
เอาไงแต่ว่าอันนี้เราต้องหาวิธีเอาปลาให้ได้ก่อนนะไป
โอเคพี่
อ่ะโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงยังเกาะอะไรนี่
ทำอะไรพี่
เฮ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
ทำอะไรกัน อนุญาตจากใครเนี่ย ใครอนุญาต
เอา
หืมใครอนุญาต
ไอ้นี่มันพา พามาครับ
พามา
เออ
เอา
เดี๋ยวไปไหน
เดี๋ยวจะบอกตำรวจเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเอาเนี่ยว่ามึงมันว่า
ปลายายเนี่ย ซื้อมาปล่อยนะปลานี่
ผมไม่รู้ครับ
เอามึงหาเอ้ยไม่ใช่
ขอโทษครับขอโทษครับ
ผม ไหนว่ามึงรู้จักเคยมาถ่ายมึงรู้จักไหมนี่
ไม่รู้พี่
เอา
เนาะ
ผมก็โทษครับ ผมมันนึกว่ามันพามามาตกปลาผมไม่รู้
ไม่รู้ใครดินี่
รู้รู้รู้จักมันไหมครับเนี่ย
ไม่รู้
เอา
ไม่ได้รู้จักเลย แล้วมาทำของยายทำไม
ไม่รู้เลยมึงเคลียร์เลยไปไปมึงเคลียร์เลย
มาทำของยายทำไมเนี่ย
ขอ
ขอโทษครับ
ขอโทษเลย ผมไม่รู้ อันนี้มันพาผมนึกว่ารู้จักกัน
ไม่รู้
เอาเอากูจบแล้วกู <laughs> มึงเคลียร์เลยกูไปก่อนออยไปเดี๋ยวไปดีกว่าแล้ว เคลียร์นะ
อ่า
ขอขอโทษโลดขอโทษนะ
ขอโทษแล้วพี่ แกไม่แจ้งตำรวจแล้ว แกไม่แจ้งตำรวจพี่
เอางี้ เราไหนก็ขอโทษแล้วไหนๆก็ มาถึงนี่เรารู้จักกันเลยดีกว่า มีอะไรกินไหมครับ ผม ข้าวเลยหิวข้าวครับ ไม่มีอะไรกินเลย
ไม่มียังไม่ได้หุงข้าวเลยเนี่ย
อ้าวแล้วไงบุญมี
เอ่อ หิวข้าวพี่
หิวข้าวครับ เอางี้มะละกอผมมึงเด็ดมางี้ตำส้มตำให้ผมกินได้ไหมครับ
ได้
เฮ้ย
อุ้ย
เห็นไหมล่ะ โอ้
ขโมยของเขายังให้เขา
หิวข้าวผมมามา
เจ้า
แกแกเป็น
ไม่เรายังไม่ได้เอาปลาเลยไง
แกใจดีพี่แกใจดี
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงเองรู้จักไหมรู้จัก
แกใจดี เลิกรู้จักอะพี่รู้จักนี้
รู้จักตัวไหน
ตอนนี้เลยพี่
เพิ่งจะรู้กันเดี๋ยวนี้
เออเอาครับครับผมไงก็ฝากฝากฝากเอาอะไรกินหน่อยด้วยครับผม
ครับ
ทีหลังก็บอกไอ้ควายเอ้ยไปไปฝีมือแกทำหน่อย
ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับ
ขออยากเข้าบ้านเลย โอ้มีระยะด้วยเองพาเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดรองเท้าไม่ถอดรองเท้า
ลืมพี่ลืม
ไม่ถอดรองเท้าเข้าบ้านคนอื่นถอดรองเท้าด้วย
ลืมพี่ เล็บเช็ดเท้า
ถอดถอดหมวกเข้าบ้านคนอื่นถอดหมวกครับ
เล็บหมวกพี่
ผมมีผมไม่มีหมวก ผมมีน้ำกินไหมครับ ผมผมหิวข้าวเลยมีน้ำไหมอู้โอ้โหมึงเดินไปเปิดนี่เลยเหรอ
ใช่พี่
เออเออขอข้าวอีกมีน้ำไหมครับ
มีข้าวไหมครับ
น้ำ น้ำข้าวก็ได้ครับ
ข้าว
น้ำในกระติก
โอ้เห็นไหม
อ๋อข้าวกำลังหุงพี่
เอ้ยให้แกหุงให้เลยเนี่ย
ใช่
ตำถั่วตำตำมะละกอให้กินหน่อยนะทอดไข่ด้วยเลยครับ อุ้ย
ตอนแรกนึกว่าจะเค็ม
เอาเค็มเนี่ยอืมแกชอบกินตามบ้านเราเขาชอบกินเค็มๆเนี่ยเขาจะใส่ข้าวแบบ กินข้าวแบบ เน้นข้าวเยอะไง
อ๋อโอเคพี่จะได้แบบพอดี
กินอืม ขอขอมีน้ำนี่นะครับ ผม
น้ำในกระติก
เอาดิเหลือข้าวอยู่ดิดิเองเอาถ้วยมา
นิดเดียวพี่นิดเดียว
ผสมเลย เฮ้ยมันต้องข้าวเยอะอยู่แล้ว
โอเคพี่พอแล้ว
อืม
พอแล้วพี่พอแล้ว
เอาอีกเอาอีกแข็งแรง
ผมอ้วนพี่เดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวพี่ทอดไข่ให้ เดี๋ยวให้ป้าไปซื้อไข่มาทอดหน่อยวะครับ
มีไข่ไหมครับ ไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้
เดี๋ยวเราจะให้แกไปซื้อ ให้แกไปซื้อแหละเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาครับไปซื้อไข่ให้หน่อยครับ
เออเดี๋ยวผมเฝ้าบ้านให้ก่อน
ใช่
กล่องกูเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเราไปซื้อแหละหรือมีไข่ไหมครับ
มี
เฮ้ย ไม่ต้องซื้อจบเลย
ใช่พี่ไม่ต้องซื้อเปลืองตังค์
เดี๋ยวผมทอดเอง ผมทอดเองอู้หุงข้าวความเลย
ตังค์ได้หนูกินเลยครับ
ตักตักตักน้ำไง
ได้คุณครับ
มาตักเอาเองสิ
เออตักเองไปใช้ไปมาบ้านก่อนไปทอดไข่เลย เฮ้ย มีผัดหมีว่ะ เอามีงานศพเหรอครับ
ไม่ตักเอง
ใครพี่
ผมเห็นผัดหมี่แล้วก็จีว่างานศพแล้วนะดีได้มีอะไรกิน
ยังไงพี่ไข่
เฮ้ยขนมก็มี ไอ้ป้าผมขอกินขนมหน่อยเด้อครับผมอ่าโอเค
ผมขอกินนมหน่อยเด้อครับเออกินรอด
อืมเฮ้ยไข่ไอ้บุญมีเองกินเสร็จแล้วล้างกันด้วยนะเว้ยเฮ้ยเองเอานมมาจากไหนพี่อยากกินวะ
ได้ นี่ไงพี่มีอยู่
อืมอืมเนี่ย
เอานมไหนพี่
เอาเอาแบบเองเลย
ไม่มีพี่
มันเองเอาเองเองกินไปเลย
อันนี้ก็อันพี่โอมานี่ไป
เองกินไปเลยแล้วพี่ทอดไข่กินเลยว่ะเฮ้ยมีแต่ไข่เป็ดว่ะ
โอเคพี่ นี่ไงพี่ไข่
ไข่เยี่ยวมะ
เอ้ยไข่สีชมพูอ่ะ
ไข่
ไข่เยี่ยว
ทำ
ห่าน
ม้า
ทำไงกินมาเมนูอะไรกินดี
ก็
ตำ
ผัดกะเพราไข่ดาว
ตำไข่ตำตำไข่เค็มตำถั่วไข่เค็ม
โอเคพี่
นะ จัดจัดมา
เอ้ยตำเอ้ยใช่ใช่ใช่พี่ตำถูกไข่เค็มมึงนึกออกดิ
อืมอืมจัดจัดจัดผมกินไข่เค็มเลยป้าเอาเลยโอเคครับ
โอเค กินอย่างสบายใจ
เผ็ดมันไม่อร่อย
เออไม่ไม่ร้อย
ใช่พี่
เออเฮ้ยไข่ไก่สดๆเลยตัวนี้อืมครับ
ไข่ไก่
อันนี้อยู่บ้านคนเดียวเลยเหรอครับผม โอ้แกอยู่คนเดียวเลย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเรามาเป็นลูกหลานแกดีกว่า
เอ้ย ดีดี
ใช่เพราะว่าเวลา
จะได้ไม่เหงา
เราแกแบบเดินมาแกใช้งานพวกเราไงพี่
เออเอออยากให้แบบมีลูกหลานมานะครับผมจะมาอยู่เลยว่างๆจะมาเป็นลูกหลานให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมา
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเป็นไหมอะไรวะ
เหม็นไหมไข่พี่
เอาโอ้มาแล้วมาแล้วครับผมครับผมยายตักให้ป้าตักข้าวให้ผมหน่อยโอ้สุดยอดเลยนะดีนะเจอป้าแกใจดีนะ
ครับ ใช่พี่ถ้าเป็นบางคนแจ้งตำรวจมาเข้าไปในคุกแล้ว
เออ ตอนที่ไปตกปลาเนี่ยโดนจับแล้ว
ใช่พี่
แต่นี่ป้าแกใจดี
คดีลักทรัพย์
ถือว่ารักทรัพย์เลยเนี่ยใช่ไหม
ใช่พี่
บุกลุกเลยแหละมาเข้าในเพจ
แล้วก็บุกรุกเข้าไปในเขตบ้าน
แล้วก็มาเคยมาเคยพามา
เคยมาลักอยู่พี่
ตอนอ๋อเคยมาแต่มารับผมไม่บอก
มาลักปลา
เอาอีกครับเอาอีกเอาใส่เอามาก่อนพูดแต่ว่าเป็นเสียบนะชิมก่อนแล้วกัน
อย่าเพิ่งพี่
อะไร
มีสูตร มีสูตร
อะไรนี่เอ้ยดูจะทำอะไร
มันมีสูตร มีสูตรดูครับสูตรโปะเข้าไปพี่
ยังไง
นี่
โอ้โห
กระโดดออกอีก
โอ้ยหายเลย
ไข่ยังไม่ไข่ไก่ยังไม่ตายพี่ยังมีลูก
อืมอืมลองชิม
แล้วเราก็คนพี่
อื
แล้วก็ตักเลย
เฮ้ยเฮ้ย่
นี
แซ่บว่ะ
นี่พี่ ผมแค่ผมแบบเทไข่ไป
ป้าเอาน้ำตักน้ำให้ผมหน่อยครับ ครับน้ำเด็ดโอ้ยกินเลย มาทุกคน มากินครับผมถือว่าวันนี้ก็เป็นคลิปแบบไอ้ชิวๆสบายๆเนาะ
ใช่พี่
พักจากการขับรถมาขโมยตกปลา
ไม่โดนจับ ไม่โดนจับก็ดีแล้วพี่
ครับ ครับผมเอาครับครับขอบคุณครับผมโอ้ยทำไมใจดีอย่างนี้เนาะถ้าไปไปที่อื่นโดนแล้วเนี่ยนะอืมมาพี่น้องก็เป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปพักผ่อนว่าใครอยากชวนเราต่อไปคอนเทนต์เราจะไม่มีแต่ขับรถแล้วมีเรื่อยๆ
ใช่พี่
มีแบบทั้งทุกทุกวงการแล้วกันสุดทุกวงการนะให้มีทุกวงการ
ใช่พี่
เองอันนี้ไม่ต้องอิงต้องเอาแก้วอีกหนึ่งนะทีใส่อย่างงี้เออนะเออใช่อ่ะโอเคยังไงผมขออยากกินข้าวแล้วกันอิ่มมากเลย
อ๋อ โคตรอิ่มเลยพี่
โอเคครับผมขอบคุณสำหรับ
ครับ
อากับอาหารมื้อนี้นะครับผม
ครับ
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีอะไรจะตอบแทนว่ะ
อยู่นี่
เอาเอาไงเรามีอะไรจะตอบแทนอยู่ดีหมุนไปทางนั้นได้ไงยังงงเลยเอางี้ดีกว่าไหนๆเราก็ทำกับข้าวให้เรากินแล้วเดี๋ยวผมมีอะไรจะตอบแทนนี่คุณป้าครับผม
ยังไงพี่
ผมมองเห็นไฟนี้ครับผม นี่ นี่จ่ายยังเนี่ย
อย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวผมจ่ายให้เลย
แปด แปดร้อยห้าสิบหกบาท
จ่ายให้เลยคือว่าทำกับข้าวให้เราไง
ใช่พี่ เพราะว่าแกอุตส่าห์เก็บไข่เก็บถั่วเสียตังค์ให้เรากิน
เออ เออ ผมจ่ายให้เลย โอเคไหมครับผม
ครับ
เฮ้ย
เอาพี่บอกมันจ่ายผ่านทางโทรศัพท์เหรอพี่
ได้ดิสมัยนี้มันสุดยอดแล้วนี่พริง
อ้าว
ดูยอด ดูยอด
เน็ตหาย
แปดร้อย
เออว่ะพี่ใช้ได้ว่ะ
แปดร้อยห้าสิบหกบาท เอ้ย นี่ครับชำระให้เรียบร้อยเลยครับ นี่ตรึงยืนยัน
เอ้ยยืนยัน
ปั๊บ
ใจมาก
เฮ้ย
นี่ครับเรียบร้อยครับผมถือว่าเป็นค่าตอบแทน
เนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอะไรเนี่ย
อืม ถือว่าเป็นการตอบแทนที่ไม่แจ้งตำรวจมาจากพวกผม
ใช่พี่
แล้วก็ทำตำถั่วอร่อยมาก ๆ เลยที่ผมกินวันนี้
แล้วก็ ไข่เค็มที่แสนอร่อย
ใช่แล้วก็นมเล็กตะซอยขวดเล็กแล้วขนม
นมราดซอยแล้วก็ขนม
อืม
แล้วก็น้ำน้ำเปล่า
น้ำเปล่าแล้วก็อีกสิ่งสุดท้ายเลยก็คือ ล้างจานด้วยครับ โอ้โหขอบมากครับผมโอ้
ครับ
ทีหลังจะไปบ้านใครก็แวะก็ถามให้ก่อนเด้อไม่ใช่ไปมั่วๆอย่างงี้
ครับพี่ ครับ
อ่ะงั้นผมขอตัวแล้วครับผม
ครับ
ครับผมดีเราไม่จับเนาะ
อืมใช่.